โอ้พี่คนสวย พี่รักผมด้วยบ่โอ้
ใช่งั้นเดี๋ยวบ๊ายบายนะคะ
โอ้ยอย่าเพิ่งไปพี่
อ๋อ
พี่ไปเนี่ยผมนอนไม่หลับเลยนะเนี่ย
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
อ๋อเอาเพลง นั่งกอดกกเป้า
แต่ละเพลง
เอาปลาคอใหญ่ได้ไหมร้องเพลงปลาคอใหญ่เป็นไหม
คืออะไรอะฟ้าคอใหญ่
ไม่มันคือปลาชนิดหนึ่ง ที่คนชอบกิน รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
พี่ร้องเพลงอะไรนะเอา อย่า
ก็ได้แต่กอดเศร้าเที่ยงได้ไหม
อย่าเลยอย่าเลย <laughs> อย่ากอด
ทำไมอ่ะ
<laughs> อย่ากอดเลยพี่
ไม่เอาค่ะโอเค
ผมอยาก
เอาเพลงแบบไหน
เพลงอกหักก็ได้
บักคนชั่วจากอายมันเอาละได้ไหมได้ไหม
เออ เออได้ได้ได้เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้
แต่ว่าตอนเริ่มไม่รู้เริ่มได้ป่ะนะ เดี๋ยวมั่วเดี๋ยวมั่วเอา เคยฟังบุษบาไหมบุษบา
เพลงอะไรนะ
บุษบา
บุษบา พี่ร้องท่อนหนึ่งได้ไหม
อะไรนะ โอ้ผมอะไรวะ ส่งได้กินข้าวขัวหัว
Is for you ยา
จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็นงานแต่ง
ผมน่าจะได้ยินแหละพี่แต่พี่ร้องแบบ
ส่งสิมีก่อนสิ้นซอยจุเหล่าขาวเนาะยามแลง
ไป
หนีบ้าถูกปะ
โอ้ถูกถูกเพลงนี้เพลงนี้
แหงคันใด จากโบกสาวหนึ่งไม่เคยฟังท่อนนี้อะ อย่างลัดอ้าวยัง
ไปยังแล้ว
อย่างลัดทงไปหากำฟากนาคอยพุ่นละเด้อ แม่นงานแต่งพุ่นเลอคิดว่างานบุญแจ้งข่าว เฮ้ยอย่าขำ ทุกคนดูดิ น้องขำหนูอะ ช่วยด้วย อย่าให้พี่โชว์นะ
โอเคผมไม่ขำแล้ว
ค่ะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ร้องไห้อยู่ตามหลังทั่ว
อยู่ไหน ขอบคุณค่ะ อ้าว เลยเหรอ โอ้ทุกคนไม่มีใครบอกเลย มา ยัง บากคนสัวจากอายมันเอาเหล่ายาป่าปิ้งเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับไผ ใครหน้าตาไปรอหาเส้นเราบากคนสัวจากอายผู้ใดสิตาบอดปวงมา เอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทานใจ ขอบคุณค่ะพี่เฟย์ขอบคุณค่ะพี่แจ๊คขอบคุณพี่ลูกพีชนะคะ
ทำไมมันขึ้นเร็วจัง
อะไร <laughs>
ทำไมมันขึ้นเร็วจังโอ้โห
เขาเก็ บวินเก็บวิน
เกิน ปา
เก็บวินอยู่จ้า บุญบั้งไฟเดือนหกเพลงนี้ดีกว่ามา
ปา บุญต้องไฟ
เคยฟังไหมเนี่ย
สิ
โจอี้โจอี้
โจอี้
Yes bro ไม่เคยร้องเหมือนกัน
บุญบั้งไฟเดือนหก เดี๋ยว
อยู่ไหนนี่ อยู่ไหนนี่ กี่โมงแล้ว
ตอนนี้
อ๋อ5 โมง
5 โมง
โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรย ฝนบ่ตกบ่โหยก็ถึงเวลาขอฝ่าขอฝน
เออเพลงนี้ได้เพลงนี้ได้ เพลงนี้โอ้โห
คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปดน
น้องผู้ชายร้องเพราะนะ
โอละนอ หินยังโตงตีตรงยังโตตีตรงยังโตตีตรง เฮายังห่าวยังดงเฮายังตุมพงกันเห็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามเป็นอย่างไร โอระนอ
เพลงนี้ เป็นมีห้องป่าตรงง่ายมะ
วงวุ่นที่ไว้สักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืม
แพนด้ากดไอศครีมเหมือนนะ
มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย ควรหวนมาแผ่นดินอีสาน
เอาไหมเพราะว่า
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก
ส่งที่สำคัญเข้ามา
ตกแห้งแห้งให้แตงเป็นด้วยตกอวยอวยให้ปะกวยเป็นหวีโอฮะโอ
ส่งมาเลยส่งมาเลยป่า
ฮะโอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับมาม่วนกันน้ำ
ที่ เลี้ยงร้องเพราะ
สักครากลับมาลากันน้ำตรงที่โอฮะโอ
นะร้องเพราะ
ฮะโอ
อากาศหนาวไหมหนาวมาก
ก็จัง ก็จังว่าเศร้าอะไรวะ ว่าสร้อยสงกรานต์อายคอยเจ้าบ่เต้า คิดห้าวเด้จนปวดใจปวดร้าวปวดร้าวโอ้ยปวดร้าวปวดร้าว ช่วยด้วยค่ะทุกคน
มันหาปลาอยู่ใน
ช่วยด้วย
มหาสมุทรครับจากแพนด้าแพนด้าสุดเลิฟ
เหนื่อย อยู่นี่อยู่ใช่ไหมอยู่สวิตอยู่เหรอ
ผมอยู่ไม่ผมอยู่นอร์เวย์ผมไม่ได้อยู่สวิต
อ๋อ นอร์เวย์นอร์เวย์
พี่เคยมาเที่ยวไหม
นอร์เวย์ ไม่เคยเลยนอร์เวย์ ไม่ทำพูดเหมือนกัน
มาไหมมาไหม
นอร์เวย์ไกลเหมือนกันนะ
มาดูแสงเหนืออยู่นอร์เวย์ไง
อ๋อเหรอ
ใช่ บินแป๊บเดียวไม่ไกลไม่ไกลบินประมาณ
เอาแล้ว นอร์เวย์จากไทยอะนะ
ได้บินจากที่ไทยมาใช่ไหมมานอร์เวย์อะประมาณ13 ชั่วโมงแป๊บเดียว
อันนี้อยู่กี่เดือนนะ
ผมอยู่มา5 ปีแล้ว5-6 ปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
เอ้ยอันพี่ นึกว่าที่เราบอกว่าเราเรียนต่อคือแบบแป๊บเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ผมอยู่ที่นี่แล้ว
หนาวทั้งปีเปล่า
ผมมาใช่ไหมก็เรียน
หนาวทั้งปีไหม หนาวทั้งปีเปล่า
ไม่ไม่ไม่หนาวประมาณ3 เดือน4 เดือน
3 เดือน 4 เดือน
แต่หลังจากนั้น
แต่ก็คือไม่ร้อน
ร้อนร้อนช่วงนี้ร้อน
กี่องศาคะ
ตอนนี้ประมาณ
แต่ใส่เสื้อฮู้ดนะงงมากแต่ร้อน
17
โอ้
ก็อากาศปกติโอเคแต่ว่าวันนี้ฟ้าลมก็เลยแบบเย็นๆหน่อยแต่ถ้าฟ้าไม่ลมก็แก้เสื้ออยู่ข้างนอกได้มันเอ้าอ่ะ มันก็หนาว
อ๋อก็คือแบบเขาก็ใส่เสื้อฮู้ดกันเป็นแบบเสื้อธรรมดา
หนาวใจ ใจ เสื้อธรรมดาก็ได้ส่วนใหญ่ใส่เสื้อธรรมดา15ก็ยังแบบใส่เสื้อธรรมดาได้
ใส่เสื้อแบบเสื้อยืดธรรมดาออกจากบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะ
ได้
ว้าว ไม่น่าเชื่อทุกคน
จริงจริงจริง
แต่คนไทยไปเที่ยวเยอะนะนอร์เวย์ เอ้ยนอร์เวย์ที่เขามีปลาใช่ไหมปลานอร์เวย์อะ
ใช่ ก็ปลาแซลมอนไง
อ๋อปลาแนวปลาแนว <laughs> ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์เออใช่ใช่ใช่เหมือนในโฆษณา
ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์อะ ใช่
แสดงว่าปลาแซลมอนที่นู่นก็น่าจะอร่อยกว่าที่นี่
ก็อยู่ที่นี่ก็เอาไปที่ไทยก็ส่งทั่วโลก ก็ถ้าเหมือนกัน
ที่นู่นก็จะแบบมีความสดนะ
มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน
เพราะว่าเป็นถิ่น
Thanks for the follow.
เหรอแล้วไม่กลับไทยแล้วเหรอ
ผมไม่ได้กลับช่วงนี้ เพิ่งกลับ2 ปีที่แล้วอยากกลับอยู่
อ๋อ แต่มาไทยก็ร้อนนะ
ผมเป็นคนลาวแต่
อ๋อกับลาว
ใช่แต่ก็ต้องไปไทยก่อน
อืม
ต้องไปลงไทยก่อนแล้วก็ต่อเครื่องจากที่ไทยไปลาวอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ๋อมันไม่สามารถไปลาวได้เลยลาวแล้วก็ไปนู่นไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเครื่องแบบตรงอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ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 
ใช่
ปลากระป๋องนอร์เวย์อืมจริงของพี่ยูกิ อืมหนูก็เคยกินแต่ปลากระป๋องที่เป็นแบบจากนอร์เวย์อะไรนะ
กี่โมงแล้วเนี่ยพี่เมียนอยู่ที่ไทย
สี่ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ
อยู่ทุ่มครึ่งโอ้โหพี่เพิ่งขึ้นไลฟ์เหรอ
พี่ใกล้ลงแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อีกแป๊บหนึ่ง
พี่ร้องกี่เพลงแล้ววันเนี้ย
หลายแล้วหลายแล้วจะฟังอีกไหมจะเอาอีกวะ
สอนผมร้องเพลง
พี่วานสวัสดีค่ะ
เอาเพลงเอาเพลง เอาเพลงแบบอกหักอกหักให้ผมหน่อยช่วงนี้อกหัก
อกหักอกหักเหรอต้องอีสานไหมอ่ะหรือว่าเพลงปกติก็ได้
ใช่ เพลงปกติก็ได้
โอเคโอเค อืม
ร้องเพลงปลอบใจผมหน่อย
โอเคได้เลย
พี่เขาน่ารักใช่ใช่ พี่น่ารักมาก
ขอบคุณครับ
ยิ้มให้ ยิ้มให้ฟังหน่อยอุ้ย สิยิ้ม
ยิ้มให้ฟัง คืออะไรยิ้มให้ฟัง
เขาบอกให้ผมยิ้มให้ฟัง
อืม
ร้องเพลงไม่เป็นไง
มาเพลงนี้เลย มา แมชกัน ทิ้งฉันไป มันเหมือนไม่มีความหมายกับเธอ อีกต่อไป เธอทำให้ฉันตายใจ เธอทำให้ฉันไว้ใจ ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอ กับฉัน สุดท้ายคือต้องยอมปล่อยเธอโดยที่ยังรักเธออยู่ทั้งใจ มันเจ็บจนต้องร้องไห้ เพราะหัวใจ แบกรับไม่ไหว สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ คือฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอก เธอก็รู้และฉันก็รักและยอมเธอทุกอย่างไม่เป็นไร ถ้าที่ฉันทำเธอจะมองข้ามไป
เพราะเพราะ
หัวใจ เธอเปลี่ยนไป ฉันคงไม่ยื้อเธอไว้ ฉันจะยอมปล่อยเธอไป หรือเห็นแค่ฉันเป็นทาง แทน
ไม่เป็น ทางผ่าน
น้องอกหัก ชื่อเพลงว่าทางผ่านค่ะ
ตอกย้ำผมเกินพี่
ไปอกหักสาวนอร์เวย์เหรอ
รักสาวแถวนี้
มันเจ็บจนต้องร้องไห้
เพราะเกิน
เพราะหัวใจ แบ
สบายดีนะ
กรับไม่ไหว รับรู้ได้ คือฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอก เธอก็ รู้และฉันก็รักและยอมเธอทุกอย่างไม่เป็นไร
ใช่
ถ้าที่ฉันทำเธอจะมองข้ามไป หากหัวใจ เธอเปลี่ยน ไป ฉันคงไม่ยื้อเธอไว้ ฉันจะยอมปล่อยเธอไป คูณสองค่ะ หรือเห็นแค่ฉันเป็นทางผ่านขอบคุณค่ะพี่แฟนขอบคุณพี่แจ็คค่ะ ขอบคุณพี่แนงค่ะ ขอบคุณพี่บิวนะคะ ขอบคุณพี่ยูกิโกะ thank you SY ค่ะ วันนี้พอมากจริงเหรอ
เพลงนี้พี่ร้องเพราะมาก
หรอ <coughs> รู้สึกเสียงแหบๆวันนี้แหกปากไปเยอะมาก ร้องเพลง
ไลฟ์กี่ชั่วโมง พี่ไลฟ์กี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่งแล้ว เธอก็ รู้และฉันก็รักและยอมเธอทุกอย่างข้ามไป เขานั้นดีกว่าตรงไหน ฉันทำผิดพลาดตรงไหน ฉันยังมีค่าอยู่ไหม หรือเห็นแค่ฉันเป็นทาง ผ่าน But are you an actress? Yes, I am. พ่อหนุ่มคนนี้หน้าคล้าย กาวินเหรอ ไม่คล้ายอ่ะ
คนละนะ
กาวินดีจริงเหรอ
อย่าให้เด้อ
กาวินดีหน้าแบบนี้
ไม่ให้มาห้องดอก
กาวิน SY นะคะคุณพี่บิวขอบคุณพี่แนนขอบคุณพี่พิวค่ะ
เพลงนี้พี่ร้องเพอมากเดี๋ยววันหน้าผมให้ร้องเพลงนี้
เพลงอื่นพี่ก็ร้องได้
พี่ร้องได้ทุกเพลงอ่ะเอาลง
เอาพี่ร้องได้ทุกเพลงจริงๆเอาฟังเอาอีกสักเพลงไหม
เอาเพลงอะไรดีนะ
เพลงอะไรเดียว
อีเมลอนได้ไหม
ฮะ อีเมลอนเขาเป็นดราม่าอยู่นะตอนนี้
อ้าวเหรอจริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแบบ โอ้ว้าว
พี่ดูซับไตเติลแล้วพี่ร้องใช่ไหม
มามาเดี๋ยวพี่ให้เพลงนี้ ไม่รู้ว่าเพราะป่ะนะ พี่ก็ไม่เคยร้องเหมือนกัน มาทุกคนอย่าร้องไห้นะคะ ถือว่าเป็นแบบกล่อมกล่อมนอน พี่พี่ฮะหนูขออีกสัก6,000 เหรียญได้ไหม
โอ้โห
เยอะไปปะ อยู่ตรงนั้นเธอได้ยินฉันหรือเปล่า ฉันอยู่ตรงนี้ มีแต่คิดถึงสุดหัวใจ ยังจำภาพสุดท้ายของเธอ ที่จากกัน วันที่เป็นที่สุด ของความเสียใจ แล้วโลกก็ ไร้ซึ่งจุดหมายในโลกที่แสนว่างเปล่า มองฟ้าตั้งแต่เช้า จนตะวันลับเลือนหายไป ในค่ำคืนที่ไร้ดาวบนฟ้า ฉันยังคงมองหาว่าเธออยู่ที่ใด
โอ้โหเนี่ย
ช่วยมาบอกฉันที ชีวิตต้องทำยังไง
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
โลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร เตอพี่แฟร์
พีพี
หัวใจสลาย เออใช่ ชีวิตที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างที่เหลือจากนี้ ไม่มีความหมาย อุ้ยก็สูง จะทำอย่างไร
เพราะมาก
เมื่อรักที่ตายไปแล้ว พี่แฟร์มาทักทีเดียวเนี่ยหนูพังเลยเห็นไหม พี่แฟร์อะไรอ่ะพี่แฟร์โหหนูกำลัง เขาเรียกกำลัง
กำลังอินอยู่
เขาเรียกว่าอะไรนะจะหลับแต่กลับมาได้ เธอมา
โคตรเก่ง
สิ้นหวัง ฉัน ครั้ง
แต่เพราะมากนะร้องเพลงช้าๆแบบนี้
หนึ่ง เขาเก่ง แค่มองตากันและกอดฉันอีกครั้งหนึ่ง อย่าปล่อยให้ทรมานอย่างนี้เลย โลกที่ไม่มีเธอ เป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใคร
ได้ คือเบอร์หนึ่ง
มีเพียงร่างกายที่หายใจ แต่ทั้งหัวใจสลาย ขอบคุณครับ ชีวิตที่ไม่มีเธอ ทุกอย่างที่เหลือจากนี้ไม่มีความหมาย จะทำ เช่นไร เมื่อรักได้ตายไปพร้อมเธอ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยทุกคน ขอเลขสวยๆอ่ะ จะถึงไหมอ่ะ ขอสัก130,000ได้ไหม ถึงไหมเนี่ย130,000คอย ถึงไหมวันเนี้ย
โอ้โหพี่ไลฟ์ครั้งหนึ่งพี่ได้เยอะแท้
สาธุขอให้ได้เยอะๆอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
ผมยังไม่ถึง200เลย
ฮะ
ผมยังไม่ถึง200เลย
ไอ้เหรอ
วันหน้าพี่ก็มาเปย์ผมบ้าง
เออ เอาเลย ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าพี่ร้องเพลงแบบ ช้าๆพอมาก
เหรอ แต่ว่าพี่ร้องเพลงช้าพี่ชอบนะ แต่ว่าคนดูพี่ไม่ชอบ
ทำไมอะ
เพราะว่าแบบเขาจะหลับไงเขาจะหลับกัน เขาไม่ชอบกัน พอร้องช้าปุ๊บทุกคนแบบเงียบเลยอ่ะเหมือนแบบหลับแล้วอะไรเงี้ย เสียงเพราะมากเขา
ร้องเพลงกล่อมนอนไง
เออจริงพี่ต้องแบบร้องเพลงแบบเนี้ยหลังแบบใกล้ๆที่จะลงแล้วอ่ะ
ถ้าพี่ร้องเพลงอีสานอ่ะเขาตื่นหมด
อืม พี่ก็ร้องไม่ค่อยเป็นด้วยนะ อ้าวไอ้ นอร์เวย์เขาใช้ภาษาอะไรอะคะ
ภาษานอส
อ๋อพูดยังไงสอนได้ไหม ถ้าจะพูดว่าแบบ
พูดว่า
ชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
ย้ายเหตุซักหรือว่า
อ๋อจริงเหรอ
ว่าเหตุยืดคือคุณชื่ออะไร
อ๋อเหรออุ้ยนึกตอนแรกนึกว่านอร์เวย์คือภาษาอังกฤษ
ยะเหตุอโน ไม่ใช่ถ้าพี่จะชื่อ
พี่
พูดว่าพี่ชื่อมิ้นใช่ไหม พี่มายใช่ไหม พี่มิ้นเออ
เออ
ย้ายเหตุมิ้น
ยะเฮตตา
ย้ายเหตุมิ้น
ยะเฮตตาแปลว่าฉันชื่อเหรอ
ฉันชื่อมิ้นใช่
ทำไมพูดยากจัง
มันก็ไม่ยาก <laughs> แต่ถ้าไม่เคยได้ยินมันก็แบบแปลกๆอะไรประมาณเนี้ย
เนาะ ใช่มัน แปลกๆน่ารักได้ตา
แต่บางคำ ก็คือแบบ เหมือนภาษาอังกฤษ บางคำอ่ะ
แต่ก็ไม่ใช้ภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็ใช้แต่คนนอร์เวย์เขาก็พูดได้อะ พี่เป็นลูกครึ่งไหม
หน้าพี่เหมือนลูกครึ่งเหรอ
เหมือน
ไม่ได้เป็นลูกครึ่ง
พี่เป็นคนจังหวัดไหนกรุงเทพ
ใช่ใช่
โอ้โหทำไมเดี๋ยวนะ
เพลงอะไรเนี่ย ขอบคุณค่ะ อุ้ยเดี๋ยวส่งน้องก่อน ขอบคุณนะชื่ออะไรนะเออพี่ยังไม่รู้ชื่อน้องเลย
ครับ อาโนอาโน
อาโนขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ผมเซิร์นไปใหม่